คณะพระภิกษุสงฆ์วัดพุทธภาวนาราม ประกอบพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์พิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อพระอธิการสำเนาสิริปญฺโญ อดีตเจ้าวาดวัดพุทธภาวนารามขนาด 29 นิ้ว ที่มณฑลพิธีวัดพุทธภาวนารามซอยตรากบตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พระมหาวิโรจน์ อคคปญฺโญ เจ้าวาดวัดพุทธภาวนาราม ร่วมกับคณะพระภิกษุสงฆ์คณะกรรมการไวยาวัจกร อุบาสกอุบาสิกา วัดพุทธภาวนาราม ถือฤกษ์ดีวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2565 ตรงกับแรม 6 ค่ำเดือน 11 ประกอบพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์และพิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อพระอธิการสำเนาสิริปญฺโญ อดีตเจ้าวาดวัดพุทธภาวนารามขนาด 29 นิ้ว เพื่อเป็นพุทธบูชาและอาจาริยบูชา ถวายไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนา โดยบรรยากาศช่วงพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์มีอาจารย์จากเพชรทวีศรีแอดคณปติเมืองสิงห์บุรีเป็นเจ้าพิธี อ่านองค์การบูชาฤกษ์นางกันตยาเจ๊เข็มตั้งเด่นชัย เป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดเทียนธูปหน้าเครื่องสังเวยนำแขกผู้มีเกียรติและพ่อค้าประชาชน ชาวชุมชนวัดพุทธภาวนาราม ปักทางธูปที่เครื่องสังเวย พระมหาวิโรจน์ อคคปญฺโญเจ้าวาดวัดพุทธภาวนาราม ประธานฝ่ายสงฆ์โปรยข้าวตอกดอกไม้ หลังจากนั้นในช่วงบ่ายพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณพระสมุทรมังคลาจารย์ ผู้รักษาราชการแทนเจ้าวาดวัดกลางวรวิหาร พระอารามหลวงเดินทางมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อพระอธิการสำเนาสิริปญฺโญ อดีตเจ้าวาดวัดพุทธภาวนาราม และพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล โดยมีนายธีรพลชุนเจริญนายกเทศมนตรีตำบลบางปู เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพ่อค้าประชาชน ชาวชุมชนวัดพุทธภาวนารามเข้าร่วมพิธี และได้รับความเมตตาจากพระมหาเถราจารย์ นั่งปรกภาวนาอธิษฐานจิตประจำอาสนะสี่รูป ประกอบไปด้วยพระภาวนาวิสุทธิโสพลวี หรือหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์เจ้าวาดวัดประดู่พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม พระราชพัฒนสุนทรหรือท่านเจ้าคุณหมูเจ้าวาดวัดทรงธรรมวรวิหาร เจ้าคณะอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อเจ้าพระคุณพระมงคลวโรปการ หรือเจ้าคุณชำนาญอัคคปัญโย เจ้าวาดวัดจินวรารามวรวิหารพระอารามหลวง จังหวัดปทุมธานี และหลวงพ่อพระครูวิสุทธิสมุทรคุณอนันต์วิสุทโธ เจ้าวาดวัดบางพลีน้อย จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปนำโดยท่านพระครูวิมลสุปการ เจ้าคณะอำเภอเมืองเจ้าวาดวัดด่านสำโรง เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับป่าวัฒนสูตร พระมหาเถราจารย์ทั้งสี่รูป ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
สาธุสาธุ สาธุ สาธุอันไม่ธรรมดานะสุโขหลวงพ่อ แล้วก็ สาธุ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน